สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดมาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงครับ นี่ครับพี่น้อง ผักขี้เหล็กก็ได้ นาป้านาลุงครับ มันปลูกไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง นำสายฮั้วพี่น้อง นี่เพิ่นก็เอาเชือกผูกเอาไว้ครับ ครับ เอาเชือกผูกจ่องลงครับ เชือกผูกจ่องมันก็แตกยอดขึ้นจังซี่พี่น้อง นี่ครับ ภูมิปัญญาเพิ่นครับ ตลาด กองยอดมันลงก็แตกขึ้นใหม่ครับ แตกขึ้นจังซี่ครับ ครับ นี่ครับ มันแตกพี่น้อง นี่ครับ แตกที่ปีที่แปะเป็นพี่น้อง เก็บผักขี้เหล็กเมือแกงใส่จอกงัวพี่น้อง ครับ กล้องสะเทือนจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดใส่แฮงเด็ดยอดมันครับ ครับ ยอดงามพี่น้อง ครับ พอได้แกงก็เท่าครับ ครับพี่น้อง หลายครับผม แตกขึ้นพี่น้อง นี่ครับ กินบ่เบิดพี่น้อง เฮียหลอดก็สิได้ยืมบ้านนี้เพิ่นไปใช้อยู่ครับ ปลูกไว้นาอยู่ พอได้เก็บกินพี่น้อง ต่อไปบ่ปลูกบ่ได้กินดอกครับพี่น้องเอ้ย อิหยังก็ได้ มันเป็นของตลาดเบิด ไผปลูกไว้ก็ไว้เพื่อขาย ของซื้อของขายซุมื้อนี่ครับ ผู้ใดบ่ปลูกก็บ่ได้กินพี่น้อง ต่อไป ไปเก็บกินลวงกินเห็บกินโลดก็แพงเลยครับ ถูกจับได้ง่ายๆ นี่ครับ แต่ยอดงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง กองขึ้น ตัดมันก็โป่งขึ้นจังซี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่พี่น้อง โป่งขึ้นมานี่ กินนำบ่ทันนะครับบัด นี่ครับ แกงใส่จอกงัวมื้อแลงพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง แค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อใหญ่หลอดด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ผมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ